เยอะ
เออ มันเบรกไม่อยู่
จะได้จับจังหวะตัวเองเป็น
ค่ะก็คือสนามสกีที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะคะ ตั๋วที่เราซื้อนะคะ รวมบริการรับส่งจากที่พัก แล้วก็ฟรีค่าเช่าชุดสกีนะคะ ราคา 180 หยวนต่อคน เล่นได้ 3 ชั่วโมงนะคะ ถ้าจ้างครูสอนนะคะ จะเป็น 200 หยวนต่อ 1 ชั่วโมง ต่อ 1 คนนะคะ
ไอน้ำในนี่ไอน้ำใน
นี่โค้ชส่วนตัว
มีไหม อ๋อด้านหลังไม่มีผลถอยไม่ได้เลย
<chuckles>
ถอยไม่ได้นะ
อ๋อเปล่า <chuckles> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันตราย
มา
คงเข้าใจแล้วนะ
อ่า
เห็นไหมอย่าไปใช้ไม้
เออเออจริงด้วย
แค่ยืนถ้าเราอยากเพิ่มความเร็วแค่ยืนขนานกันหน่อยนึงอ่ะเห็นไหม
อืมใช่ใช่มันก็ไปเองอ่ะ
แล้วเรา ผลักขาเอาพอเราใช้หลีตามองว่าขามันขนานกันไหมข้างหน้า
เออ อืมอืม
ถ้าไม่ขนานก็ผลัก
อืม
แรกๆเจนก็ไม่ขนานกันที่ครูสอนอ่ะเจนก็กลัวที่จะก้มหน้าเพราะแต่เราต้องมองด้านหน้าเพราะเราต้องมองแบบอย่าชนเขาอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ที่เห็นอยู่ในสนามนะคะ คือเป็นจ้างครูสอนแบบอย่างใกล้ชิดตัวเลย แล้วนี่นะคะคือเพื่อนๆนะคะ ฟังภาษาจีนไม่ออก แล้วครูผู้สอนในสนามนะคะ ก็ พูดอังกฤษไม่ค่อยได้นะคะ เราก็เลยไปเรียนแค่คนเดียว แล้วกลับมาสอนเพื่อนนะคะ ว่าวิธีการใช้งานวิธีการเพิ่มความเร็วลดความเร็วเป็นยังไงอะไรเงี้ย แล้วในที่เห็นนะคะ การย่อลงนะคะ จะเป็นการลดความเร็ว ถ้าเรายืนขึ้นให้ขาสองข้างขนานกัน มันจะเป็นการเพิ่มความเร็วนะคะ แล้วสนามที่เรามาเล่นนะคะ ยังเป็นสนามที่นักกีฬาเอาไว้ซ้อมกันนะคะ ทางขวามือนี้ก็คือนักกีฬากำลังซ้อมกันอยู่ ระหว่างนั่งลิฟต์ขึ้นไป เล่นสกีด้านบนนะคะ ก็คือได้ดูแบบเพลินเพลินไป เพราะว่านักกีฬาเวลาเขาเล่นนะคะ จะมีพิธีการมาก
อืม
ว่า การเดินขึ้น กี่ก้าวต้องย่อลงทำอะไรแบบเป็นพิธีของเขาเนาะ เป็นแบบเอาไว้แข่งอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตอนลงก็มีแบบ ล้มบ้างนะคะ ก็แต่ก็ ดูแบบชิลมาก
ปวดฉี่แล้ว
มารอนี้ไปนะกลับเลย
ตอนนี้ไปลงไปถึงล่างสุดเลย
ลิฟต์ที่เรานั่งขึ้นมานะคะ จะเป็นช่วง2ตอน ใช้เวลาก็เลยเยอะหน่อย แล้วตอนออกจากลิฟต์นะคะ ต้องคอยระวัง เพราะว่าจะมีโซนที่มันเป็นน้ำแข็งแบบแข็งๆอยู่ รองเท้าที่ใส่นะคะ ก็คือเดินแบบลำบากมากเหมือนกัน แต่ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ อยู่สุดทางคอย support
ยิ่งอยู่ด้านข้างอ่ะมันจะมีน้ำแข็งเยอะ
เออ มันเบรกไม่อยู่
รองเท้าสกีที่เราใส่นะคะ จะเป็นรองเท้าที่หุ้มมาถึงหน้าแข้งอะไรเงี้ย แล้วการเดินนะคะ จะบังคับให้เราเดินแบบก้าวกว้างๆไม่ได้ ต้องแบบค่อยๆน้อยๆนะ ดูแบบ <laughs> ตลกดีนะคะ
ได้ได้ไหวไหว
แล้วนี่กำลังบอกเพื่อนนะคะ ถ้าเราใส่รองเท้าแบบด้วยท่านั่ง แล้วตอนลุกขึ้นมาเราจะลำบากมาก แล้วมีโอกาสแบบสไลด์ล้มไปเลยอะไรเงี้ย ตามที่เรียนมากับครูผู้สอนนะคะ เขาก็จะสอนว่าเวลาใส่รองเท้า เราต้องวางตัวฐานนะคะ เฉียงกับทางสนาม อย่าเพิ่งชี้ลงไปที่สนาม เพราะว่ามันจะมีโอกาสในขณะที่เรายังใส่รองเท้าไม่เรียบร้อย แตะสไลด์ไปเลยอะไรเงี้ย
บาย
5 minutes later.
ชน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 โอ้ชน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 โอ้ What? ชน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 โอ้
เอาแล้ว เอาแล้ว เกือบค่ะ ต้องขอบคุณเพื่อนนะคะ ที่เอาตัวเองรอด ทำให้เรารอดไปด้วย หลังจากที่ผ่านช่วงที่ไม่มีคนเลยมาอีกไกลนะคะ เพื่อนก็ไม่รอด ล้มนะคะ
เลยไปเลย
เป็นไงมันเป็นยังไง
อืม
อาการมันเป็นยังไง กลัวคนหรือว่าเป็นอะไรเป็นอะไรไหมเนี่ย
ว้าว ไม่เป็น
ระวังก่อนนะตะแคงไม่งั้นมันจะยิ่งหนักอีกเนี่ยเดี๋ยวเจมหยุดให้หยุด ไปใส่
สรุปนะคะที่เพื่อนล้มหนึ่งก็คือความเร็วนะคะ เร็วไปแล้วขานะคะ ลงน้ำหนักไม่เท่ากันขาหนึ่งกางออกเยอะเกินขาหนึ่งหุบเข้ามาเยอะเกินอย่างเงี้ยมันไม่ balance กัน แล้วสองนะคะอาจจะเจอคนแล้วตกใจกลัวไปชนเขาอีกอะไรเงี้ย มันเพราะว่ามันก็น่ากลัวเหมือนกัน แล้วเพื่อนนะคะล้มไปแล้วก็ไม่ใช่ครั้ง แรกนะคะ ก่อนหน้านี้คือล้มไปแล้วหลายรอบแต่โชคดีมากที่ไม่เป็นอะไรคือแบบไม่เป็นอะไร ก็สนุกสนุกกันไปนะคะ แล้วนี่ก็กำลังสาธิตให้เพื่อนดูนะคะตามที่เรียนมาการใส่รองเท้าเข้าไปในตัวฐานเราต้องยืนนะคะหันด้านข้างแล้วใส่รองเท้าข้างที่อยู่ด้านหน้าก่อนใช้ไม้นะคะช่วยประคองหรือว่าค้ำไว้พอใส่ข้างด้านหน้าเรียบร้อยค่อยไปใส่อีกข้างหนึ่งพอใส่สองข้างเรียบร้อยค่อยๆหมุนตัวหันมาที่สนาม
มา
ทำขาเป็นตัว V นะคะ
แล้วมันจะปรับได้เรื่อยๆนะ
อืม
มันจะปรับได้เรื่อยๆ
อ่า
พอเราปรับตัวหันมาที่สนามเรียบร้อยนะคะทำขาตัวเป็นตัว V เป็นการลดความเร็วนะคะแล้วค่อยๆสไลด์ไป พอยืนได้มั่นคงแล้วค่อยๆกางขาออกเป็นตัวคู่ขนานกันเป็นเลข11นะคะยิ่งขนานกันตรงมากขึ้นเราจะยิ่งเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นจะเร็วจะช้าอยู่ที่เรากำหนด สายตานะคะต้องมองไปด้านหน้าห้ามก้มหน้าถ้าก้มหน้านะคะเราอาจจะไม่รู้ว่าข้างหน้าคืออะไรแล้วการ balance นะคะอาจจะไม่ดีเท่าที่มองไปด้านหน้าที่เห็นเอาไม้มันหนีบไว้ที่เอวนะคะอันนี้ก็เป็นครูผู้สอนสอนมาเหมือนกัน เขาสอนว่าถ้าเรายืนมั่นคงแล้วเอาไม้มันหนีบไว้ที่เอวเลย นี่เพิ่งมารู้ตัวก็คือตอนดูคลิปนะคะดูไม่ค่อยสวยงามแล้วเห็นคนอื่นก็ไม่ค่อยเห็นทำกันนะคะ อันนี้คิดว่านะคะความตั้งใจของครูน่าจะเพราะว่าพอเรามั่นคงแล้ว พอหนีบไว้ที่เอวจะได้ไม้เราจะได้ไม่ไปเกะกะคนอื่นไม่ไปโดนคนอื่นหรือเปล่า2ก็คืออาจจะเตือนสติเราไว้อย่าไปใช้ไม้เพื่อเพิ่มความเร็วนะเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้เราเร็วขึ้นหรือเปล่านะคะอันนี้คิดเองนะคะ
เออเลยต้องล้มตัวก่อนอะ
ใครอ่ะ
<chuckles> ควบคุมไม่อยู่อะ
เอออ่ะแล้วเขาเจ็บปะ
ไม่โดนไม่โดนนี่ล้มก่อน
อ๋อ
ถ้าเราจ้างครูนะคะ ครูก็จะพาเราไปนั่งกระเช้าขึ้นไปสนามเลเวลกลางนะคะ อันนี้ก็คือครั้งแรกนะคะที่สามารถปล่อยมือครูได้แล้วสไลด์ลงมาด้วยตัวเอง
抬头啊！雪杖拎起来，对，看到这里。
ครั้งแรกที่เล่นสกีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ดูแบบเกร็งๆยังไม่ชำนาญเท่าไหร่ แต่ก็สนุกสนุกเพราะว่าได้ใช้ร่างกายนะคะ ได้ทรงตัว รู้สึกชอบนะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวปีหน้าว่าจะไปอีกนะคะ
Oh, my darling, oh, my love, you are so mysterious. Am I dreaming? My fantasy.
หลังจากที่ฝึกกันไปเกือบ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็พอแล้ว เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะหนาวเย็น มือนะคะ ชาไปหมดแล้ว หน้าชาแล้ว ไปคืนอุปกรณ์นะคะ พอเข้ามาถึงคืนอุปกรณ์เราต้องสแกนทุกครั้ง แล้วเราจะกลับมาอีกนะคะ เพราะว่าหลงรักกีฬาสกีไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
拜拜。